ก็กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการนิยมพระสมเด็จกันเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วเลย เหมือนเดิมครับ จัดโปรโมชั่นครับ องค์ละ สามร้อย เท่านั้นเลย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ละ สามร้อย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเลย อ่ะ ท่านใดสนใจปิดพระนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ พี แอล ยู ซี เค ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม หรือเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง ห้า ที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ อ่า ไม่รอช้ากันเลยนะครับ ท่านใดสนใจปิดพระนะครับ แจ้งเลข อี พี แล้วก็แจ้งรายการด้วย ขออภัยครับ แจ้งเลข อี พี แล้วก็แจ้งรายการด้วยนะครับ เพื่อสะดวกในการปิดพระเลยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ พี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่รอช้ากันเลย เป็นรายการแรกเลยนะครับ อาจารย์ทุกท่านดูรายการแรกเลยครับ เนื้อหาด้านหน้าครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศจดซุ้มเลยองค์นี้ องค์นี้เกศจุดซุ้มเลยครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรกันครับ อาจารย์ทุกท่านนะ องค์นี้ สวยๆแบบนี้เลย รายการละ สามร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ องค์นี้ครับ มีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นนะครับ สวยๆแบบนี้เลย มีเม็ดมวลสารครับ ออกเนื้อหาออกแกงๆเลยนะฮะ ด้านข้างกันบ้างครับ อาจารย์ทุกท่านนะ เนื้อหาด้านข้างเลย ประมาณนี้เลยนะครับ อาจารย์ทุกท่าน ชอบเนื้อหาด้านข้าง ขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย รายการแรกเลยครับ เปิดมาแบบสวยๆเลย เป็นเนื้อหาด้านหลังครับ มีเม็ดขาวครับ มีชัดเจนก็คือรอยปูไต่นะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ รอยปูไต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นเลยกันเลย เยอะๆแบบนี้เลยครับ อาจารย์ทุกท่านนะ สวยๆเลยครับ อ่า รายการที่หนึ่งครับ ต่อไปเลย รายการที่สองครับ ต่อไปครับ รายการที่สองครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ เกศจดซุ้มเลย องค์นี้มีเส้นชายจีวรบางๆให้เห็นอยู่นะครับ อ่า มีเส้นขอบกระจกครับ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรกันเลย องค์นี้ สวยๆเลยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ มีเม็ดมวลสารด้านหน้าครับ เม็ดขาวให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย เนื้อหาด้านข้างครับ เนื้อหาด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยนะ อาจารย์ทุกท่านนะ ทักมาปิดกันได้เลย ใครทักมาปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ทักกันมาปิดเรื่อยๆเลยครับ อ่า ชมเนื้อหาด้านหลังครับ เนื้อหาด้านหลังครับ มีรอยปั๊มแบบนี้เลย เนื้อหาด้านหลังครับ สวยชัดเจนแบบนี้เลย หลัง เรียบนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะ วันนี้รายการที่สองนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดยี่สิบห้ารายการเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ ยี่สิบห้ารายการเลยต่อไปเลยครับรายการที่สามครับ รายการที่สามครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับอาจารย์ทุกท่านนะเป็นเกศทะลุซุ้มเลยองค์นี้ เนื้อออกหนึบนุ่มเลยองค์นี้ รอยยุบรอยย่นมาเต็มครับเม็ดมวลสารแน่นๆครับจัดจ้านเลย อ่า เม็ดขาวครับผงถ่านก้านธูปครับด้านข้างครับด้านข้างมีความหดตัวนะอาจารย์ทุกท่านนะองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเลย เนื้อหาด้านข้างครับต่อชมต่อไปเลยเนื้อหาด้านหลังครับ รอยยุบรอยย่นครับ อ่าเนื้อหาด้านข้างครับเป็นรอยกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านนะรอยกดกระดาน แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยครับรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะ ต่อไปเลยครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับมีใบหูด้านซ้ายให้เห็นเลยองค์นี้ ลองแขนลึกครับลงรักติดทองมาแบบนี้เลยอ่ะ เนื้อองค์พระออกขาวๆครับ ออกขาวๆเลยองค์นี้ออกแก่งๆเลย อ่าลงรักมาแน่นๆแบบนี้เลยครับเนื้อหาด้านข้างครับอาจารย์ทุกท่านนะ ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยเนื้อหาด้านข้างครับ ต่อไปช่างบ้างชมเนื้อหาด้านหลังครับเนื้อหาด้านหลังครับมีครับลงรักเก่าครับติดทองมาเหมือนกันเลยองค์นี้ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลย ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยครับอ่ะองค์นี้ก็สวยอีกหนึ่งองค์เลยต่อไปเลยรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มเลยครับองค์นี้ ออกแห้งๆนะอาจารย์ทุกท่านนะแก่งแห้งๆเลยองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยเลยครับอาจารย์ทุกท่าน ซุ้มไม่สมมาตรนะอาจารย์ทุกท่านพุทธศิลป์สุโขทัยมีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับ เม็ดขาวก้อนขาวให้เห็นชัดเจนตรงนี้ สวยๆเลยเนื้อหาด้านข้างครับ เนื้อหาด้านข้างครับสวยๆแบบนี้เลย วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ อ่ะขออภัยครับเป็น อี พี ที่สิบสองกันแล้วนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ อี พี ที่สิบสองกันเลย เนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังกกดกาบหมากนะอาจารย์ทุกท่านแบบนี้นะฮะแบบนี้เรากดกาบหมากนะครับ ต่อไปเลยรายการที่หกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มเลยองค์นี้พุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยนะครับสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับอาจารย์ทุกท่านนะล่องแขนลึกครับใบหน้าเป็นรูปเสี้ยวเลยองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยอาจารย์ทุกท่านนะฮะดูด้านข้างครับ อี พี ที่สิบสามจะเป็น อี พี พิเศษนะครับอาจารย์ทุกท่านแต่อันนี้ อี พี ที่สิบสองอยู่นะครับกดติดตามรอกันได้เลย อี พี ที่สิบสามเป็น อี พี พิเศษเลยนะครับ ต่อไปเนื้อหาด้านหลังครับ มีเม็ดมวลสารครับรอยปิรอยแยกมีให้เห็นเลย ผงขาว อ่าสวยๆครับ มีเม็ดขาวก้อนขาวครับสวยชัดเจนครับเม็ดมวลสารหลักเลยอ่ะต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ อ่าเป็นรายการที่เจ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับมีเส้นชายจีวรให้เห็นครับ องค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยมีเส้นหลังใต้น้ำให้เห็นครับมีคราบแคลไซต์ขึ้น ถ้าทั้งองค์แบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะสวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นเลย เป็น ต่อไปครับเนื้อหาด้านข้างครับ รอยยุบรอยย่นครับความหดตัวของพระครับอ่าชมเนื้อหาด้านหลังครับด้านหลังเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่าน มีเม็ดมวลสารผงถ่านก้านธูปให้เห็นครับ อ่าเม็ดมวลสารในพระสมเด็จนี่มีหลากหลายมากเลยนะอาจารย์ทุกท่าน ต่อไปเลยรายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่านเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเลยร่องแขนลึกครับ อก อกผายๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านนะออกแก่งๆครับน้ำมันตังอิ้วเลยองค์นี้ อ่า เนื้อหาด้านข้างครับ องค์นี้ออกหนึบนุ่มเลยอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ ชมเนื้อหาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านมีเม็ดมวลสารครับผงถ่านก้านธูปครับคราบแคลไซต์ขึ้นอยู่นะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ มีคราบแคลไซต์ขึ้นบางๆให้เห็นเลย ต่อไปเลยครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายเลยเม็ดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน สวยๆแบบนี้เลยครับรายการละสามร้อยบาทเลย อ่าพิมพ์ฐานแซมครับ อี พี นี้ก็มารายการเดียวเลยนะ ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็พักมาปิดกันได้เลยครับเนื้อหาด้านข้างครับ อ่า พระกำแพงซุ้มกอครับเม็ดมวลสารหลักก็มีให้เห็นเลยองค์นี้สวยๆเลยครับเนื้อหาด้านหลังเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่าน เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะอาจารย์ทุกท่านนะ ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยรายการที่เก้าครับต่อไปเลยรายการที่สิบนะครับไปกันแบบเร็วๆเลยนะอาจารย์ทุกท่านครับ รายการที่สิบครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะอาจารย์ทุกท่าน เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเลยองค์นี้ออกเป็นเกศทะลุซุ้มเลยครับมีคราบลงล็อกลงรักดำเก่าๆมาแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน สวยๆแบบนี้เลยองค์ องค์ละสามร้อยบาทเลยนะ อ่า สวยครับ องค์นี้อ่ะดูด้านข้างครับขอบตัดครับ สวยๆเลย ต่อไปเนื้อหาด้านหลังครับอ่าด้านหลังมีรอยเปิดอยู่นะอาจารย์ทุกท่าน เปิดให้เห็นเม็ดมวลสารหลักเลยครับอ่า อ่ามองด้านหน้าครับอาจารย์ทุกท่านครับ ดูเหมือนไม่มีเม็ดมวลสารหลักนะ แต่อาจารย์ทุกท่านดูผิวเปิดดู อ่ะ อาจารย์ทุกท่านดูได้เลยครับ พระกำแพงซุ้มกอ เม็ดเขียวก้อนเขียวครับ เม็ดมวลสารหลักทั้งนั้นเลยนะอาจารย์ทุกท่าน ผิวเปิดมาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยอ่ะ เนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบมีรอยปูไต่ยาวๆแบบนี้เลยครับ รายการที่สิบนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้สวยอีกหนึ่งองค์เลย รีบทักมาปิดกันได้เลยนะครับ ต่อไปเลยรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มครับ มีคราบแคลไซต์หนาๆเลยองค์นี้ เส้นชายจีวรครับ ด้านฐานครับมี พระ กำพระกำแพงซุ้มกรนะครับ มีให้เห็น สวยๆแบบนี้เลย พระกำแพงซุ้มกรมีสวยๆแบบนี้เลยนะครับอาจารย์ทุกท่าน มีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับ คราบแคลไซต์หนาๆเลย พุทธศิลป์ไปทางสุโขทัยเลยนะครับ อาจารย์ทุกท่านองค์นี้ ซุ้มไม่สมมาตรกันนะครับ ซุ้มด้านขวาฝั่งนี้นะครับ ไม่สมมาตรกันเลยองค์นี้ เนื้อหาด้านข้างครับ เม็ดมวลสารพระกำแพงซุ้มกอครับ หนาๆแบบนี้เลยก้อนใหญ่ๆอ่าด้านหลังครับรอยสังขยาสวยๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน รอยสังขยาที่ๆแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านจัดจ้านมากเลยองค์นี้ สวยอีกหนึ่งองค์เลยรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะอาจารย์ทุกท่าน ต่อไปเลยรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพิมพ์มีหน้ามีตานะอาจารย์ทุกท่านเป็นพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตาเลย มีลายแตกลายงาแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน ลายแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลย เส้นสีธนะให้เห็นครับ อออกแก่งๆเลยองค์นี้นะฮะออกแก่งๆเลย ขอบตัดสวยๆเลยครับเนื้อหาด้านข้าง เนื้อหาด้านหลังอ่าเนื้อหาด้านหลังครับเม็ดมวลสารจัดจ้านเลยเม็ดขาวก้อนขาวครับรอยปูไต่นะอาจารย์ทุกท่านจะเห็นรอยปูไต่สองรอยนี้เลยนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะอาจารย์ทุกท่านนะ อ่าในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับอ่าพอให้เห็นอยู่นะครับ เม็ดมวลสารลักครับ อ่าสวยๆเลยครับต่อไปเลยรายการที่สิบสามนะครับ เนื้อหาแบบนี้อาจารย์ทุกท่านก็ชอบกันเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ออกไปทางพุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรเลยหรือว่าพิมพ์ลงพุทธก็ได้นะอาจารย์ทุกท่านนะแล้วแต่คนชอบว่าเรียกแบบไหนเลยเป็นพิมพ์ลงพุทธก็ได้นะมีคราบลงรักติดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยผิวเปิดนะครับมี ความใช้งานมาอยู่นะครับผิวเปิดเล็กน้อยครับองค์นี้ ต่อไปเนื้อหาด้านข้างครับ ขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปเนื้อหาด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านตรงนี้หลังเรียบลงรักติดทองมาแบบนี้เลย ลงรักติดทองมาแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านครับ อองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นเลย ต่อไปเลยครับรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับมีเส้นชายจีวรครับมีใบหูนะอาจารย์ทุกท่าน ถือพิมพ์เป็นหลวงวิจารณ์ได้เลยตีเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เลยนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลย ทันสมเด็จโตแน่นอนอ่ะนะฮะด้านข้างครับขอบตัดนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ ขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย เนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ หลังเรียบครับมีรอยปูไต่ด้านล่างตรงนี้ให้เห็นอยู่นะอาจารย์ทุกท่านยาวๆตรงนี้เลย หลังเรียบครับ เนื้อองค์พระออกขาวๆเลยองค์นี้ ออกไปทางปูน เพชรได้เลยองค์นี้แก่งปูนเพชรเลยอ่ะต่อไปเลยรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้าเลยนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับอาจารย์ทุกท่านองค์นี้มีคราบแคลไซต์ขึ้นหนาๆแบบนี้เลยนะ ท่านใดชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยขึ้นหนาๆแบบนี้เลยร่องแขนลึกครับพิมพ์ชัดเจนครับ ซุ้มค่อนข้างบางครับสวยๆแบบนี้เลยอาจารย์ทุกท่านนะมีเส้นรางน้ำให้เห็นบางๆเลยองค์นี้ ขอบตัดครับขอบตัดชิดเลยองค์นี้ ตัดชิดเลยองค์นี้สวยๆแบบนี้เลยครับเนื้อหาด้านข้างครับออกหนึบนุ่มเลยองค์นี้ออก หนึบนุ่มเลยเนื้อออกหาหนึบนุ่มด้านหลังครับมีคราบไข่ครับอาจารย์ทุกท่านนะองค์นี้ มีคราบไข่ครับด้านหลังมีรอยกด เป็นรอยกดกระดาษนะอาจารย์ทุกท่าน สวยๆแบบนี้เลยรายการที่สิบห้านะครับต่อไปเลยรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะอาจารย์ทุกท่านนะ เกศทะลุซุ้มเลยนี่เลยใบหน้าเป็นรูปเสี้ยวครับ เป็นพิมพ์ไปทางพุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรเลยอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ สวยๆครับมีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นครับ นะฮะด้านข้างครับขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย เม็ดขาวก้อนขาวครับ นะฮะด้านหลังครับเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ เม็ดมวลสารครับพระกำแพงซุ้มกอครับเม็ดขาวก้อนขาวครับผงฐานก้านธูปครับให้เห็นชัดเจนเลยองค์นี้ รายการที่สิบหกนะครับต่อไปเลยรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อืมออก รายการที่สิบเจ็ดครับเก่าแก่งน้ำมันตังอิ้วเลยองค์นี้อ่ะ เป็นพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่เลยองค์นี้มีเส้นจ่ายจีวรให้เห็นเลย เป็นหน้ากลมมนแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน ซุ้มค่อนข้างหนานิดนึงองค์นี้ ออกแก่งๆน้ำมันตังอิ้วเลยองค์นี้ครับมีเส้นขอบกระจกครับเส้นบังคับพิมพ์นั่นเอง ตัดขอบชิดเลยนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ เห็นเส้นบังคับพิมพ์อยู่นั่นเอง เนื้อหาด้านข้างครับ สวยๆเลยนะฮะด้านข้าง ดูเนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังเรียบนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้เม็ดขาวก้อนขาวมีให้เห็นเลยครับ สวยๆแบบนี้เลยรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปเลยรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอาจารย์ทุกท่าน พิมพ์ใหญ่เลยองค์นี้ เป็นหน้าเป็นรูปเสี้ยวครับ เป็นหน้าเป็นรูปเสี้ยวเลยองค์นี้มีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับพิมพ์ชัดเจนครับ องค์พระออกขาวๆน้ำนมเลยองค์นี้ขาวน้ำนมเลยนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ เม็ดมวลสารก็มีให้เห็นอยู่เลยอ่ะด้านข้างครับขอบตัดนะ มีรอยปิรอยแยกอยู่เลย สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นเลย นะฮะด้านหลังครับเป็นหลังเรียบครับมีรอยแตกลายงาครับ มีเม็ดขาวก้อนขาวนะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปเลยรายการที่ สิบ ขออภัยนะครับ สิบเก้านะครับอาจารย์ทุกท่านเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับมีเส้นชายจีวรให้เห็นครับ พิมพ์ไปทางหลวงวิจารเลยองค์นี้มีเส้นขอบกระจกให้เห็นครับขอบตัดชิดๆแบบนี้เลยอาจารย์ทุกท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะครับ เนื้อหาด้านข้างครับขอบตัดครับ วันนี้ก็ไปกันเร็วๆเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ เนื้อหาด้านหลังครับเป็นหลังเรียบเลยองค์นี้ หลังเรียบเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลย อ่า สวยๆเลยครับ ต่อไปเลยรายการรายการที่ยี่สิบ นะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ เป็นพิมพ์สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับอาจารย์ท่านนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มเลยอขออภัยครับ เกศ ทะลุซุ้มครับ เป็นยุคต้นนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ เป็นยุคต้นเลย เก่าๆแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่านองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะฮะด้านข้างครับ รอยหดตัวของพระสวยๆแบบนี้เลยอาจารย์ทุกท่านนะ ออกแก่งๆเลยครับด้านหลังเป็นรอยกดกาบหมากครับอาจารย์ทุกท่านองค์นี้รอยกดกาบหมากสวยๆแบบนี้เลย ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับมีคราบแคลไซต์หนาๆขึ้นทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ซุ้มค่อนข้างหนานะครับอาจารย์ท่านอกเป็นอกกระบอกร่องแขนลึกครับมีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นครับยาวๆครับจางๆเลยตรงนี้ สวยๆเลยนะครับด้านข้างครับขอบตัดครับ ขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย สวยอีกหนึ่งองค์เลยครับด้านหลังครับด้านหลังครับมี แร่เหล็กให้เห็นนะอาจารย์ให้เห็นไหมครับแร่เหล็กให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยผม พระกำแพงซุ้มกอก็มีให้เห็นนะอาจารย์ทุกท่านดูตรงนี้นะ ชัดๆแบบนี้เลยเม็ดขาวก้อนขาวครับรอยแยกก็มีให้เห็นเลยองค์นี้รายการละสามร้อยบาทเอง จัดจัดส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเลยองค์นี้ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มครับ องค์นี้มีเส้นชายจีวรให้เห็นบางๆให้เห็นอยู่นะครับ ร่องแขนนะครับ ร่องแขนลึกๆแบบนี้เลย สวยๆเลยครับ ชมเนื้อหาด้านข้างครับ ขอบตัดครับสวยๆแบบนี้เลยอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวยก็ว่าสวยนะครับไม่สวยผมก็ว่าไม่สวยเลยองค์นี้สวยนะครับอาจารย์ทุกท่านนะ อ่ะเนื้อหาด้านหลังครับ รอยสังขยาครับอาจารย์ทุกท่านนะ รอยสังขยาสวยๆแบบนี้เลยรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ชอบก็ทักมาปิดกันได้นะครับดูชอบให้ดูให้ถูกใจกันด้วยเลยอาจารย์ทุกท่านนะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มเลยมีคราบแคลไซต์ขึ้นหนาๆทั่วทั้งองค์พระแบบนี้เลยนะอาจารย์ทุกท่าน มีใบหู ซ้ายให้เห็นนะอาจารย์ทุกท่านตรงนี้ หนาๆแบบนี้เลยรายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ คราบแคลไซต์หนามากอาจารย์ทุกท่านองค์นี้นะคะด้านข้างครับ กดติดตามรอกันได้เลยนะครับมีพระใหม่มาเปิดให้กับอาจารย์ทุกท่านราคาพิเศษเลยนะฮะด้านหลังครับ นะฮะด้านหลังเป็นหลังเรียบเลยอาจารย์ทุกท่านมีคราบแคลไซต์ขึ้นหนาๆทั่วทั้งองค์พระแบบนี้ครับ อ่าต่อไปเลยรายการที่ยี่สิบสี่นะครับอาจารย์ทุกท่าน ออกแห้งๆเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศออกอ่าโยโย่ไปทางด้านซ้ายมือนะอาจารย์ทุกท่านนะ อ่าแห้งๆเลยองค์นี้ออกแห้งๆเลยครับ ออกไปทาง แห้งๆเลยองค์นี้ ไปทางฝากกุเลยนะอาจารย์ทุกท่านมีคราบกุเก่าอยู่ ขอตัดสวยๆเลยนะฮะด้านหลังครับ มีรอยปั๊มเลยตรงนี้รอยปั๊มเก่าๆแบบนี้เลยครับหลุดลอกตามเวลานะมันไม่ค่อยชัดนะอาจารย์ทุกท่านองค์นี้รายการละสามร้อยบาทเลยครับ ต่อไปเลยรายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับอาจารย์ทุกท่าน มีเส้น สายจีวรให้เห็นครับอ่าบางๆนะอาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะครับซุ้มค่อนข้างสมมาตรครับองค์นี้ ซุ้มค่อนข้างสมมาตรเลย มีเส้นรางใต้น้ำให้เห็นครับ อ่าสวยๆเลยนะอาจารย์ทุกท่าน เนื้อหาด้านข้างครับ ขอบตัดสวยๆแบบนี้เลย สวยๆนะครับอาจารย์ทุกท่านนะเนื้อหาด้านหลังครับ มีเม็ดมวลสารครับเป็นหลังเอ่อออกไปทางหลังกดกระดานนะอาจารย์ทุกท่านตรงนี้ เนื้อหาเนื้อหาไปทางกดกระดานเลย มีเม็ดมวลสารครับเม็ดขาวก้อนขาวครับผงฐานการทูบครับรอยปิรอยแยกสวยๆแบบนี้เลยรายการละสามร้อยบาทเลยครับอี เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ อ่า ก็หมดกันแล้วนะอาจารย์ทุกท่านนะ หมดกันแล้วเลยสำหรับ ยี่สิบห้า รายการวันนี้นะอาจารย์ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อี พี ต่อไปนะครับเป็น อี พี พิเศษกันเลย จัดโปรพิเศษให้กับอาจารย์ทุกท่านแน่นอนเป็น อี พี พิเศษก็คือเป็นพระใหม่จากวัดระฆังแท้การันตีแท้นะครับแต่เป็นพระหลักร้อยเลยการันตีแท้เลยปีห้าหกนะครับเป็นพระใหม่เพิ่งทำปีห้าหกเลยแต่การันตีแท้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอาจารย์ท่านเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนเลย อ่ามาแล้วครับอาจารย์ทุกท่านนะ นะฮะแบบนี้เลยกดติดตามกันได้รอเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านกดติดตามรอกันได้เลย เป็นพระแท้นะครับ จากวัดระฆังเลยเป็น อี พี พิเศษนะอาจารย์ทุกท่าน นี่ครับรุ่นแตกรายงานนะครับผลิตปีสองห้าห้าหกเลยองค์นี้ กดติดตามรอเลยครับ อี พี ต่อไปเลยนะครับมาจัดโปรเป็นหลักร้อยเลย แต่เป็นพระแท้นะการันตีแท้เลยจากวัดเลยนะครับอาจารย์ทุกท่านองค์นี้ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ทุกท่าน